อวิทูเรนิทานตอนที่ 9 ใครถูกใจก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
พระองค์ทรงยังไม่พอพระทัยในสมาบัติภาวนานั้นพระองค์มีพระประสงค์จะกระทำมหาประทานหรือความเพียรอันยิ่งใหญ่จึงได้เสด็จไปยังอุรุเวลาเสนานิคมแล้วเริ่มบำเพ็ญเพียรเพื่อแสวงหาโมกขธรรมหรือธรรมที่นำสัตวโลกให้พ้นจากกิเลสและกองทุกข์ทั้งมวลด้วยการทรมานตนเองตามความเชื่อถือแต่เดิมที่มีมาเช่นทรงเริ่มฉันภัตตาหารด้วยข้าวเพียงเมล็ดเดียวเป็นต้นด้วยหมายจะกระทำทุกรกิริยาให้ถึงที่สุดจึงทรงงดเว้นจากการฉันอาหารโดยประการทั้งปวงในขณะนั้นเหล่าบรรพชิตสี่รูปผู้ที่เป็นบุตรของพราหมณ์ผู้ได้เคยทำนายพระมหาปุริสลักษณะมะและอีก ทั้งพราหมณ์โกณฑัญญะที่บวชคอยอยู่ก่อนแล้วก็พากันเที่ยวภิกขาจารหรือบิณฑบาตไปในสถานที่ต่างๆได้เดินทางมาพบกันกับพระองค์ที่ตำบลอุรุเวลาในตอนนั้นเองทั้งหมดจึงพากันอุปถากหรือคอยบำรุงดูแลรับใช้แก่พระองค์ผู้เริ่มตั้งความเพียรอยู่ตลอดเวลานาน6 ปีด้วยหวังใจว่าหากพระองค์จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้พวกเขาเหล่านั้นจะได้เป็นผู้อยู่ในสำนักของพระองค์นั้นตามคำสั่งเสียของผู้เป็นบิดาของตนครานั้นพระวรกายหรือร่างกายของพระองค์แม้จะมีพระชวีหรือผิวหนังดั่งทองก็กลับกลายเศร้าหมองดำคล้ำไปจนมีความซูบผอม เนื่อง ด้วยที่พระองค์ไม่ได้เสวยพระกรยาหารใดๆพระมหาปุริสลักษณะ32ประการก็ถูกปกปิดเลือนหายไปไม่อาจเห็นได้อีกในการบางคราวเมื่อพระองค์ทรงเพ่งอานาปานกนานคือลมหายใจเข้าลมหายใจออกก็ถูกเวทนาหรือความเจ็บปวดทรมานเข้าครอบงำจนถึงสลบล้มลงในที่สุดแห่งที่จงกรมหรือที่เจริญกรรมฐานพระองค์ทรงกระทำทุกรกิริยาอยู่นาน6 ปีจนถึงที่สุดแห่งการบำเพ็ญจึงทรงดำริว่าการทำทุกรกิริยานี้ไม่ใช่ทางแห่งพระโพธิญาณอย่างแน่นอน จึงมีพระประสงค์จะกลับมาเสวยภัตตาหารดั่งเช่นดังเดิมพระองค์จึงเสด็จเข้าไปบิณฑบาตยังหมู่บ้านในละแวกนั้น หลังจากที่พระองค์ได้เสวยพระกรยาหารแล้วพระมหาปุริสลักษณะมะ32ประการของพระองค์ก็กลับมาเป็นดังเดิมเช่นว่าพระวรกายมีพระชวีดุจทองเช่นเดิมในขณะนั้นเองปัญจวัคคีย์ผู้คอยอุปถากพระองค์มาโดยตลอดก็พากันคิดไปว่าในตอนนี้พระองค์แม้จะได้กระทำทุกรกิริยามาถึง6 ปีก็ยังไม่สามารถตรัสสู้เป็นพระสัพพัญญุตญาณได้แต่มาบัดนี้กลับออกไปเที่ยวบิณฑบาตยังที่ต่างๆแล้วยังบริโภคอาหารหยาบเช่นดั่งมนุษย์ทั่วไปเช่นนี้แล้วจะตรัสสู้ได้อย่างไรพระองค์ตอนนี้ได้คลายความเพียรลงแล้วเวียนมาเป็นคนมากๆเสียแล้วพวกเราจะได้ประโยชน์อะไรจากการ อุปถากต่อพระองค์ต่อไปจึงพากันกล่าวลาต่อพระองค์แล้วเดินทางไปยังอิสิปตนะมฤคทายวันแห่งกรุงพาราณสีในสมัยนั้นนางสุชาดาได้ไปบังเกิดขึ้นในเรือนของเสนานิกุดุมพีตำบลอุรเวลาเสนานิคมหลังจากเจริญวัยแล้วได้ตั้งจิตอธิษฐานต่อเทวดาที่ใต้ต้นไทรต้นหนึ่งว่าถ้าข้าพเจ้าไปสู่เรือนสกุลที่มีชาติเสมอกันหนึ่งได้บุตรชายในครรภ์แรกหนึ่งข้าพเจ้าจะกระทำพลีกรรมหรือพิธีบูชาด้วยการถวายข้าวมัทุปายาตหรือข้าวที่ทำจากอาหาร108อย่างเช่นน้ำนมข้าวข้าวสาลีเกษตรสาคูเผือกมันนมเนยผักผลไม้มะพร้าวน้ำอ้อยและอื่นๆนำมาบดจนเป็นแป้ง แล้วนำมาผสมในน้ำกะทิกรองเอาแต่น้ำใส่น้ำตาลแล้วนำมากวนบนไฟอ่อนๆแก่ท่านเทวดาผู้เรืองฤทธิ์บัดนั้นเองความปรารถนาทั้งสองประการนี้ก็สำเร็จผลแล้ว นางจึงประสงค์จะกระทำพลีกรรมหรือพิธีบูชาในวันเพ็ญเดือนหกแต่เช้าตรู่ครั้นเวลาใกล้รุ่งนางได้ตระเตรียมหุงข้าวมัทุปายาตอันมีรสเลิศด้วยตัวเองเมื่อนางกำลังหุงข้าวปายาตอยู่นั้นได้เกิดฟองใหญ่ผุดขึ้นไหลวนเป็นทักขิณาวัตรน้ำนมแม้จะแตกออกก็ไม่กระเด็นออกไปข้างนอกควันไฟแม้จะมีปริมาณมากก็ไม่ได้ลอยออกไปจากเตาไฟเลย เพราะในตอนนั้นเองท้าวจตุโลกบาลได้มาถือการอารักขา ที่เตาไฟท้าวมหาพรหมกั้นฉัตรท้าวสักกะนำฟืนมาใส่ไฟให้ลุกโพลงอยู่เทวดาทั้งหลายรวบรวมเอาโอชะในทวีปใหญ่ทั้งสี่มาใส่ลงในภาชนะที่หุงข้าวมัทุปยัตนั้นด้วยเทวานุภาพของตนปกติในเวลาอื่นเทวดาใส่โอชะหรือเครื่องปรุงที่ให้รสชาติกลมกล่อมลงในข้าวนั้นเพราะในวันนั้นเองจะเป็นวันที่พระองค์จะบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณชั่วเวลาขณะนั้นเองนางสุชาดาก็ได้เห็นความอัศจรรย์ใจไม่ใช่น้อยเลย ซึ่งได้ปรากฏแก่ตนในที่แห่งนั้นจึงเรียกนางปุณณทาสีผู้ช่วยให้รับรู้ว่าวันนี้เทวดาของพวกเราช่างน่าเลื่อมใสยิ่งนักตัวเราเองไม่เคยเห็น ความน่าอัศจรรย์ปานนี้มาก่อนเลยในชีวิตเธอจงรีบไปจัดเตรียมสถานที่บริเวณใต้ต้นไทรเพื่อที่จะได้ทำพิธีกรรมโดยเร็วเถิดได้ฟังดังนั้นแล้วนางปุณณทาสีก็รับคำแล้วรีบอไปดำเนินนั้นโดยทันทีย้อนไปก่อนหน้านั้นหนึ่งคืนพระโพธิสัตว์ทรงมีมหาสุบินหรือความฝัน5ประการคือประการที่1พระองค์ทรงบรรทมลงบนพื้นดินหันพระเศียรไปทางด้านทิศเหนือมีขุนเขาหิมวันเป็นเขนยหรือหมอนหนุนพระหัตถ์ซ้ายหย่อนลงไปในมหาสมุทรด้านทิศตะวันออกพระหัตถ์ขวาหย่อนลงไปในมหาสมุทรด้านทิศตะวันตกพระบามทั้งสองหย่อนลงในมหาสมุทรด้านทิศใต้เป็นนิมิตให้ทรง ทราบว่าพระองค์จะตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณอันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า